แฟนผมเป็นมือสังหาร เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องมืด มือของชายหนุ่มคนหนึ่งเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์อย่างเร็ว โดยไม่มีความลังเล ว่าไง กูมีงานใหม่ให้มึงทำ งานอะไรวะ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้น ในขณะที่ดวงตาคม จ้องมองไปยังหน้าต่าง ด้วยสายตาที่เย็นชา จัดการคนคนหนึ่ง ชื่อการอายุยี่สิบเจ็ดปี ฉันจะส่งรายละเอียดทางไลน์ให้ เสียงปลายสายบอกอย่างเรียบง่ายก่อนจะวางสาย โดยไม่มีคำตอบอธิบายเพิ่มเติม หมอกมือปืนรับจ้างผู้เยือกเย็น เปิดไลน์ขึ้นอ่านรายละเอียดของเป้าหมาย ที่ปรากฏขึ้นพร้อมกับภาพถ่าย ดวงตาของเขาเบิกกว้างในทันทีที่เห็นใบหน้าของเหยื่อ ต่อให้นานแค่ไหน ใบหน้านี้เขาไม่มีวันลืม การ เขาพึมพำเบาๆ ใจของเขาเต้นแรงกว่าที่ควรจะเป็น เมื่อเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย ราวกับอดีตกำลังตามไล่เขาอย่างไม่ทันตั้งตัว หมอกไม่ลังเลที่จะรับงาน แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ทำไมการถึงกลายเป็นเป้าหมาย ใครต้องการฆ่าให้การตาย ความคิดเหล่านี้วนอยู่ในหัวตลอดเวลาที่เขาเตรียมตัวสำหรับภารกิจ คืนนั้นหมอกขับรถไปยังที่อยู่ของเป้าหมาย บ้านของการตั้งอยู่มุมเงียบสงบของเมือง เขาสำรวจพื้นที่รอบๆบ้าน จดจำทุกซอกมุมที่อาจเป็นประโยชน์ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ก่อนจะปีนขึ้นไปยังชั้นสองของบ้าน เพื่อหาตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับซุ่มยิง เมื่อมองผ่านเลนของปืนซุ่มยิง หมอกจ้องมองไปที่เป้าหมาย ใบหน้าของการที่เขาเคยคิดว่าจะลืมไปนานแล้ว กลับปรากฏเด่นชัด ภาพความทรงจำในอดีตผุดขึ้นมาในหัวของเขา ราวกับฟิล์มภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำ ฉันจะทำได้จริงๆเหรอวะ เขาพึมพำกับตัวเอง ความเย็นชาที่เขาเคยมีต่อเป้าหมายทุกครั้ง กลับถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกหวั่นไหวที่เขาไม่คุ้นเคย การนั่งอยู่บนโซฟาในบ้านเพียงลำพัง แสงไฟอ่อนๆ ส่องให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงบสุข เขาดูไม่เหมือนคนที่มีใครต้องการให้ตายเลยแม้แต่น้อย หมอกจับปืนแน่น พยายามเรียกสติกลับคืนมา แต่เพียงเสี้ยววินาทีที่เขาจะเหนี่ยวไก การลุกขึ้นยืนและเดินไปยังหน้าต่าง เขามองออกไปยังความมืดภายนอกอย่างไร้จุดหมาย แต่สายตานั้นกลับมองตรงมายังหมอก ราวกับรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น หมอกลดปืนลง เขาสูดหายใจลึก ก่อนจะตัดสินใจบางอย่าง ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาพึมพำก่อนจะหายไปในเงามืดพร้อมกับแผนการใหม่ในหัว ค่ำคืนที่มืดสนิทดวงจันทร์ส่องแสงจางๆอยู่เหนือเมือง หมอกยืนอยู่ในเงามืดนอกบ้านของการ เขามองผ่านหน้าต่างเข้าไปยังภายในบ้านที่ดูเงียบสงบ ร่างของการเคลื่อนไหวเบาๆในห้องนั่งเล่น ดวงตาคมของหมอกจับจ้องไปที่เขาอย่างไม่ละสายตา ถ้าฉันทำ ฉันจะเสียนายไปอีกครั้ง หมอกพึมพำกับตัวเองขณะกำลังถือปืนในมือเขารู้ดีว่าการลั่นไกครั้งนี้จะไม่มีวันย้อนคืนได้แต่เขาก็ไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้ว่าจะปกป้องหรือทำลายดี ในที่สุดหมอกตัดสินใจบางอย่างเขาเก็บปืนเข้าไปในเสื้อแจ็คเก็ตและเดินตรงไปที่ประตูบ้านของการ เขายกมือขึ้นเคาะประตูเบาๆเพียงไม่กี่วินาทีประตูก็เปิดออกเผยให้เห็นใบหน้าของการที่เต็มไปด้วยความสงสัยและตกใจ หมอก นายมาทำอะไรที่นี่ การถามเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย หมอกมองสบตาการก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาแต่แฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง ฉันมีเรื่องต้องคุยกับนายมันสำคัญมาก หมอกพูดพลางเดินผ่านการเข้าไปในบ้านโดยไม่รอคำเชิญ การยังคงยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะปิดประตูตามหลังเขา และเดินตามหมอกเข้าไปในห้องนั่งเล่น บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความอึดอัด การนั่งลงบนโซฟาขณะที่หมอกยืนมองเขาอย่างไม่ละสายตา นายมาที่นี่ต้องการอะไรจากฉัน การถามในที่สุดเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสับสน หมอกถอนหายใจเขานั่งลงตรงข้ามการก่อนจะพูดว่า มีคนจ้างฉันมา ให้ฆ่านาย หมอกพูดตรงๆโดยไม่มีความลังเล การเบิกตากว้างใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดในทันที นายกำลังล้อฉันเล่นใช่ไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันไม่ได้ล้อเล่นแต่ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ทำ ฉันต้องการรู้ว่าใครเป็นคนต้องการชีวิตนาย ทำไมนายถึงกลายเป็นเป้าอย่างนี้ หมอกพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าทำไม เขาก้มหน้าลง มือของเขากำเข้าหากันแน่น หมอกมองการอย่างพินิจพิเคราะห์ก่อนจะพูดขึ้น ถ้านายไม่รู้ งั้นเราจะต้องหาคำตอบด้วยกัน นายไว้ใจฉันได้ไหม หมอกถามขณะที่สายตาของเขาจับจ้องไปที่การ การเงยหน้าขึ้นมองเขาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล แต่ในที่สุดก็พยักหน้าเบาๆฉันคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะ ถ้านายพูดว่านายจะช่วย ฉันก็จะไว้ใจนาย การตอบในใจของหมอกเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งโล่งใจและกังวล เขารู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขาและการกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่เขาก็ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะปกป้องการในทุกวิถีทาง ภายในห้องนั่งเล่นที่เต็มไปด้วยความอึดอัด หมอกและการยังคงนั่งอยู่ตรงข้ามกัน การดูเหมือนกำลังครุ่นคิดในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน เขาเงยขึ้นมองหมอก ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม นายบอกว่ามีคนจ้างนายมา แล้วนายคิดว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง การถามน้ำเสียงของเขายังคงสั่นเล็กน้อย หมอกพิงตัวบนโซฟาขณะที่สายตาคมของเขายังคงจ้องไปที่การ ฉันต้องหาว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ก่อนอื่นนายต้องปลอดภัย ฉันจะพานายไปอยู่ที่ที่พวกเขาหาไม่เจอ หมอกตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การส่ายหัวเบาๆ เขาหัวเราะออกมาเล็กน้อย แต่ไม่มีความสุขในน้ำเสียงนั้น ปลอดภัยงั้นเหรอ นายคิดว่าชีวิตฉันจะปลอดภัยได้อีกเหรอ เมื่อคนจ้างนายรู้ว่านายไม่ฆ่าฉัน พวกเขาก็จะส่งคนอื่นมาแทนแน่ๆ หมอกขมวดคิ้ว เขาเอนตัวมาข้างหน้า มือทั้งสองประสานกันที่คาง นั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องอยู่ข้างนาย ฉันจะไม่ให้พวกนั้นแตะต้องนายได้อีก หมอกพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การมองเขาอยู่นานก่อนจะถอนหายใจ เขาลุกขึ้นยืนและเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังความมืดภายนอก ถ้านายพูดแบบนั้น ฉันจะเชื่อใจนายสักครั้ง การพูดเบาๆ ก่อนจะหันกลับมามองหมอก หมอกยิ้มมุมปากเล็กน้อย เขาลุกขึ้นยืนบ้าง และเดินเข้ามาใกล้การ เราจะเริ่มจากการหาที่ปลอดภัยให้กับนาย โดยฉันจะจัดการเรื่องที่เหลือเอง หมอกพูดขณะที่สายตาของเขาจับจ้องไปที่การด้วยความมุ่งมั่น การพยักหน้าเบาๆ แม้จะยังมีความกังวลในใจ แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าหมอกจริงใจ และจริงจัง กับคำพูดของเขา ในคืนนั้นหมอกพาการออกนอกบ้าน พวกเขาขับรถไปยังที่พักลับแห่งหนึ่งนอกเมือง ที่ที่หมอกเคยใช้เป็นฐานหลบซ่อนในอดีต ระหว่างทางทั้งสองไม่ได้พูดอะไรกันมากนัก แต่ความเงียบไม่ได้ทำให้บรรยากาศน่าอึดอัด กลับเป็นความเงียบที่ทำให้ทั้งสองได้คิดทบทวน เมื่อถึงที่หมาย หมอกพาการเข้าไปในห้องพักที่เตรียมไว้ มันเป็นห้องขนาดเล็ก แต่สะอาดและปลอดภัย นายพักที่นี่ไปก่อน พรุ่งนี้เราจะเริ่มวางแผนกัน หมอกพูดก่อนจะเดินออกไปยังอีกห้องหนึ่ง การนั่งลงบนเตียง เขามองรอบๆห้องเล็กๆนี้ แม้จะไม่ใช่สถานที่หรูหรา แต่เขารู้สึกปลอดภัยมากกว่าที่เคย ในขณะเดียวกัน หมอกยืนอยู่ที่ระเบียงด้านนอก เขาจุดบุหรี่ขึ้นสูบ ขณะที่สายตาของเขามองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เขารู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขา และการไปตลอดกาล ฉันจะไม่ให้ใครแตะต้องนายได้อีก หมอกพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะทิ้งบุหรี่ลงและเดินกลับเข้าไปในบ้าน เช้าวันใหม่ที่เงียบสงบ ท่ามกลางแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างเล็กๆ เข้ามาในห้อง การตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนกร้องที่ไพเราะ หมอกนั่งอยู่ที่มุมห้อง มือข้างหนึ่งถือถ้วยกาแฟ ส่วนอีกมือถือเอกสารที่ดูเหมือนจะเป็นแผนการบางอย่าง นายตื่นแล้วเหรอ หมอกถามโดยไม่ละสายตาจากเอกสารในมือ อืม ดูเหมือนว่านายจะไม่ได้นอนเลยใช่ไหม การถามพลางลุกขึ้นนั่ง ใบหน้าของเขายังคงแสดงความเหนื่อยล้าอยู่เล็กน้อย มีหลายอย่างที่ฉันต้องจัดการ แต่ไม่ต้องห่วง วันนี้เราจะเริ่มต้นวางแผนด้วยกัน หมอกตอบก่อนจะวางถ้วยกาแฟลงและลุกขึ้นยืน เห็นท่าทางเป็นห่วงเป็นใยของหมอก ก็ทำให้การรู้สึกซาบซึ้งใจ ในอดีตทั้งคู่ยังเด็ก มีความคิดเป็นของตัวเอง ทำให้ต้องเลิกลากัน แต่ตอนนี้พวกเขาทั้งคู่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ทำให้การสนทนาราบรื่นกว่าแต่ก่อน พวกเขาใช้เวลาช่วงเช้า พูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลที่หมอกได้มาเกี่ยวกับคนที่จ้างเขา ทั้งสองวางแผนการอย่างรอบคอบเพื่อหาทางตอบโต้ การเริ่มแสดงความกล้าหาญมากขึ้น เขาไม่ต้องการให้หมอกรับผิดชอบทุกอย่างเพียงลำพัง ฉันไม่อยากเป็นภาระของนาย ฉันอยากช่วยนายบ้าง การพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หมอกมองการด้วยความชื่นชม ก่อนจะพยักหน้า ก็ได้ แต่สัญญากับฉันว่าถ้ามันอันตรายเกินไป นายต้องถอยกลับทันที หมอกพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ช่วงบ่ายพวกเขาออกไปสำรวจพื้นที่เพื่อรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม การเริ่มเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเบื้องต้นจากหมอก แม้จะดูงุ่มง่ามในตอนแรก แต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่ ในช่วงเย็น ขณะที่พวกเขานั่งพักอยู่ริมแม่น้ำเล็กๆ บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความสงบ การมองท้องฟ้าสีส้มที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วง ขณะที่หมอกนั่งเงียบอยู่ข้างๆ หมอก นายเคยคิดไหมว่าชีวิตนายจะเป็นแบบนี้ หมอกเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ไม่เลย แต่ฉันไม่เสียใจที่มันเป็นแบบนี้ เพราะมันทำให้ฉันได้ปกป้องนายอีกครั้ง หมอกพูดพลางหันมามองการ การยิ้มบางๆ เขารู้สึกอบอุ่นในใจ แม้สถานการณ์จะยังคงอันตราย แต่เขาก็เริ่มมองเห็นความหวังและความรักที่กำลังก่อตัวขึ้น ระหว่างเขาและหมอก คืนสุดท้ายของการเตรียมแผนดำเนินไปอย่างเงียบสงบในที่พักลับ หมอกและการนั่งอยู่ที่โต๊ะเล็กๆ พร้อมกับเอกสารและแผนการทั้งหมดที่พวกเขาได้รวบรวมมาจนถึงตอนนี้ นี่คือทั้งหมดที่เรามี ฉันแน่ใจว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง จะมาที่นี่ในคืนพรุ่งนี้ หมอกพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การพยักหน้าเขาดูสงบมากขึ้น แม้ในใจจะยังคงมีความกลัว ฉันพร้อมแล้ว ฉันไม่อยากวิ่งหนีต่อไป การพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น วันต่อมา ค่ำคืนมาถึงเร็วกว่าที่คาดไว้ เสียงรถยนต์หยุดอยู่หน้าอาคารลับของพวกเขา หมอกเตรียมตัวพร้อม การยืนอยู่ข้างหลังเขา ด้วยมือที่ถือปืนเล็กๆอย่างมั่นคง เสียงฝีเท้าหนักแน่นเดินเข้ามาในอาคาร ชายในชุดสูทสีดำปรากฏตัวพร้อมกับลูกน้องสองคน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา มึงผิดสัญญา ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา กูไม่สามารถฆ่าคนที่กูรักได้หรอก หมอกพูดพลางเล็งปืนไปยังอีกฝ่าย การก้าวออกมาข้างหน้าแม้จะหวั่นกลัว แต่เขาก็ยืดอกเผชิญหน้ากับคนที่พยายามทำลายชีวิตเขา คนคนนั้นก็คือพ่อเลี้ยงของเขาเอง ไม่นึกว่าชีวิตนี้จะต้องมาอยู่ในจุดนี้ พ่อเลี้ยงคนนี้มีปัญหากับเขา เรื่องมรดกของแม่ที่เพิ่งจากไป แม่ยกทุกอย่างให้เขา ทำให้พ่อเลี้ยงไม่พอใจ แต่อีกฝ่ายไม่เคยมาระราน จึงนึกไม่ถึงว่าจะกล้าทำถึงขนาดนี้ ผมไม่นึกเลยว่าจะเป็นคุณ พ่อมึงทำให้กูไม่ได้อะไรสักอย่าง วันนี้จะเป็นวันตายของมึง อย่าคิดว่าผมจะโง่ให้คุณทำร้ายได้ง่ายๆนะ แล้วจากนั้นการปะทะก็เริ่มต้นขึ้น และดำเนินไปอย่างดุเดือด แต่ด้วยความสามัคคีและการวางแผนที่รอบคอบ หมอกและการสามารถจัดการศัตรูทั้งหมดได้สำเร็จ หลังจากทุกอย่างสงบลง การยืนอยู่ข้างหมอกท่ามกลางซากความวุ่นวายที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลัง เขาจับมือหมอกแน่น ขอบคุณนายมากนะ ถ้าไม่มีนาย ฉันคงไม่มีชีวิตรอดแน่นอน การพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ไม่เป็นไร ถึงเราจะเลิกกันนานแล้ว แต่นายยังคงสำคัญสำหรับฉันเสมอนะ หมอกยิ้มให้ การยิ้มตอบจากนั้นโผล่เข้าสวมกอดอีกฝ่าย หมอกยืนตัวแข็งทื่อ และอยู่ในอาการอึ้ง พอไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะทำเช่นนี้ สองมือใหญ่ๆ ค่อยๆวาด ขึ้นมาโอบกอดร่างเล็กไว้ ความรู้สึกในวันวานเริ่มหวนกลับคืนมาอีกครั้ง ช่วงที่ผ่านมาฉันยังคงคิดถึงนายนะ จริงดิ ใช่ คิดถึงมาตลอด แต่ฉันคิดว่าถ้าคบกันอีก ก็ต้องเลิกกันเหมือนเดิมแหละ บอกหัวใจเต้นแรง เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายยังคงรักตนเอง เขาจึงตัดสินใจเอ่ยบางอย่างออกมา ตอนนี้เราต่างก็โตขึ้นมากแล้ว มาคบกันอีกสักครั้งไหม ครั้งนี้ฉันจะทำให้ทุกอย่าง มันดีที่สุด จะรักษาน้ำใจนายและรักนายให้มากที่สุด เอาจริงดิ แววตาของคนพูดเปล่งประกายแห่งความหวังออกมา บ่งบอกว่าเขาก็พร้อมเช่นกัน ใช่ ฉันไม่เคยพูดเล่น งั้นก็ตกลงตามนี้ เรากลับมาเป็นแฟนกัน ทั้งคู่ยิ้มพลางขึ้นใบหน้าเข้าหากันอย่างช้าๆ จากนั้นริมฝีปากทั้งสองก็บดเบียดอย่างดูดดื่ม มือทั้งสองโอบกอดกันและกันแน่น เพื่อสัมผัสกับความรักและความอบอุ่นที่โหยหามานาน แต่ในวันนี้พวกเขาได้มันกลับคืนมาแล้ว และจะไม่ยอมปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เหมือนก่อน สัญญาว่ารักครั้งนี้จะทำให้ดีกว่าเดิม อวสาน